สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Football Station สถานีฟุตบอลนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ช่วงเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่นี้นะฮะ ก็เวลาหนึ่งทุ่มกับอีกสี่สิบนาทีนะครับ เป็นเวลาที่ พวกพลี่ๆนะครับลิเวอร์พูลกำลัง ซ้อมนะครับที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะฮะ แต่ถือว่าคลิปนี้ไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับแดงเดือดที่เมืองไทยที่เป็นกระแส นะครับผมก็มาพูดเกี่ยวกับเลสเตอร์ซิตี้เช่นเคยนะครับ หัวข้อวันนี้มันอาจจะเป็นหัวข้อที่ค่อนข้างที่จะ คนอาจจะมองว่า ผมมองในแง่ร้ายผม คิดลบไปหรือเปล่า negative ไปหรือเปล่ากับหัวข้อ title คลิป นะครับเกี่ยวกับ แฟนจิ้งจอกน่าจะต้องทำใจในซีซั่นหน้านะครับ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ที่จะมาถึงนะครับเพราะ เลสเตอร์ซิตี้อาจจะไม่ได้ใครเลยแม้แต่คนเดียวครับ อ่ะแต่ ผมอยากจะเอาเหตุและผลเอาอะไรประเด็นหลายๆอย่างเนี่ยมาพูดคุยกันรวมรวมถึงความคิดเห็นส่วนตัวของผมด้วย ลงไปในคลิปนี้นะครับว่า มันเป็นมายังไงแล้วทำไมมันถึงเกิดแบบนี้ทำไมเราถึงไม่ได้ใครนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด sub และเม้นต์มาพูดคุยกันได้นะครับ อ่ะแน่นอนครับว่าก่อนหน้านี้มันก็มีข่าวนะครับว่าเราเนี่ยสนใจคนอื่นไปทั่วเลยสนใจ นักเตะกองหลังบ้างกองกลางบ้างชื่อเต็มไปหมดเลยนะครับถ้าให้ไล่นี่คงคลิปนี้คงไม่หมดนะคงเป็นชั่วโมงนะครับถ้าไล่ชื่อที่เคยมี ลิงก์กับเลสเตอร์ซิตี้เนี่ย แต่แล้วสุดท้ายมันก็ยังไม่ได้ใครเข้ามาและนี่ก็ปีปีซีซั่นมาจะ สองถึงสาม สัปดาห์แล้วนะครับ สองถึงสาม สัปดาห์แล้ว นั่นก็ยังไม่มีใครกลับมานะครับ เอ้ยหมายถึงว่ายังไม่มีใครเข้ามานะครับ ซึ่ง ช่วงก่อนที่ผมอัดคลิปอยู่เนี้ยนะครับ ยูริเตเลมันติโมธีกัสซันเย่เดนิสปราต มาซ้อมกับทีมแล้วนะครับซึ่งใครเห็นรูปเตเลมันบ้าง ผมดูแล้วเนี่ยรูปคือแบบว่าดูแบบหน้าตาคือแบบ ไม่ happy เท่าไหร่อ่ะนะครับไม่รู้นะเท่าที่ผมดู first impression อ่ะของยูริเตเลมันเนี่ย ซึ่งถามว่าทำไม เลสเตอร์ซิตี้อยู่ดีถึงไม่ได้จะมีโอกาสที่จะไม่ได้ใครคือ ผมก็มีความคาดหวังนะว่าเราเนี่ยอยากที่จะได้ สักคนสองคนถูกไหมแต่ในตอนนี้เนี่ยโอกาสที่มันจะไม่ได้เนี่ยมันเริ่ม เยอะขึ้นเรื่อยๆทุกคน มันเริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆเพราะอะไร เบรนแดน ร็อดเจอร์ก็เหมือนมีการพูดให้สัมภาษณ์ว่า ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครเข้ามาเขาก็อยากจะทำให้ชุดนี้แบบ แข็งแกร่งอะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่บีลอตพูดและ เกี่ยวกับปัญหาหลายๆอย่างที่บอร์ดบริหารเจอนะโดยเฉพาะ คุณต๊อปอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาทุกคน คืออะไรบ้างล่ะมรสุมที่คุณต๊อปเจอเนี่ย อ่ะเริ่มตั้งแต่ช่วง สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ใช่ไหมที่ รู้สึกว่าจะเป็นช่วงนั้นที่เสียคุณวิชัย นะครับคือ เฮลิคอปเตอร์ตกเนี่ยคือเป็นข่าวที่ช็อกโลกมากนะครับซึ่งบอกตรงเลยว่าน่าจะช็อกคุณต๊อบอัยวัฒน์เช่นกัน นะครับยุคนั้นเป็นยุคของคลอสปูเอลที่ใครจำกันได้นะครับ บวกกับคุณต๊อบมาเจอเรื่องของโควิดอีก นะครับและซีซั่นที่แล้วเนี่ย ผมว่าคุณต๊อบแก fail พอสมควรนะครับ อันนี้เรามาคุยแบบด้วย fact จริงๆนะ ผมว่าคุณต๊อบน่าจะ fail พอสมควรกับการที่จ่ายเงินไปขนาดนั้นและไม่ได้ไม่ได้ขายใครออกไปเป็นครั้งแรกตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบห้า ที่เคยมีสกู๊ปมาเนี่ย นั่น ทำให้ผมเชื่อว่าคุณต๊อบแกต้องคิด แกต้องคิดเรื่องธุรกิจนะครับซึ่งมันไม่ง่ายเลยครับเรื่องของการที่ต้องมาสืบ สานต่อของธุรกิจครอบครัวธุรกิจ King Power ตระกูลไอตระกูลศรีวัฒนประภาเนี่ยคุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาเนี่ย ทำไมผมถึงพูดได้ทุกคน เพราะผมมีบริษัทนะครับ คือบริษัทเกี่ยวกับหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นที่เพชรบุรีนะครับเพชรภูมิการพิมพ์นะคือผมพูดได้เลยเพราะอะไร เพราะผมเคยเจอนะครับ คือมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับที่คนจะมาสืบสืบสานต่อได้แบบว่า ให้มันดีเหมือนเดิมหรือให้มันเป็น เป็นแบบว่าเสถียรเหมือนเดิมใช้คำนี้แล้วกันขนาดผมไปเนี่ยผมไปพูดตรงนะ ก่อนที่ผมจะมาเรียนมาเรียนที่กรุงเทพใช่ไหมผมไปบริษัทผมบ่อยๆถึงแม้ว่าผมจะรู้ทุกอย่างในนั้นเนี่ยรู้เรื่องภายในทุกอย่างเนี่ย แต่มันไม่ใช่ง่ายๆนะครับที่ผมเนี่ยอยู่ดีจะ เข้าไปไปแบบไป บริหารเลยอะแล้วนี่คุณต๊อปต้องมาเจออะไรโควิดใช่ไหมเรื่องของเล่นงานโควิดเล่นงานแล้วก็ เราพูดตรงๆว่าปีที่แล้วใช้เงินไปหกสิบกว่าล้านปอนด์เนี่ย มันไม่ตอบโจทย์เนี่ยทุกคน ถูกไหม มันไม่ตอบโจทย์มันเลยทำให้ในปีนี้เนี่ยงบดุลของเลสเตอร์ซิตี้ติดลบสามสิบล้านปอนด์ และผมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณต๊อบอัยวัฒน์ต้องคิดและต้องมาทบทวนตัวเองและและอาจจะ ไม่ซื้อนักเตะเข้ามา นี่คือสิ่งที่ผมคิดนะ ว่าเลสเตอร์ซิตี้อาจจะไม่เสริมใครเข้ามา และสิ่งที่ผมตั้งหัวข้อไว้ว่าเราควรทำใจคืออะไรทุกคน ผมบอกเลยว่าโอกาสติดพื้นที่ยุโรปหรือเป็นแชมป์รายการใดรายการหนึ่งค่อนข้างที่จะยาก เพราะมีทีมที่แข่งขันกันสูงหลายทีมเลยนะครับ อ่าพวกทีม top six อาร์เซนอลสเปอร์ก็เสริมหนักถูกไหมซิตี้ลิเวอร์พูลอันนั้นไม่ต้องพูดถึงไปอีกเลเวลหนึ่งแล้ว อ่ะแล้วก็มีเชลซีอีกแมนยูอีก แล้วก็แอสตันวิลล่านิวคาสเซิลอีกนะครับไหนจะมีไบรตันวูฟอีก ลีดส์อีกที่ก็เสริมเยอะเหมือนกัน มันทำให้เลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราเนี่ย บอกได้เลยว่า หนักนะครับ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม นะครับไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ตัวผมไม่ว่าทีมจะตกต่ำขนาดไหนตัวผมก็จะเชียร์ นะครับผมพูดอย่างนี้เลยออกตัวแบบนี้เลยนะครับ มีคำถามคลาสสิกคำถามที่ถามผมนะครับว่า ถ้าเกิดว่าสมมุติ King Power หรือคุณท็อปเนี่ยไม่ได้ตระกูลศรีวัฒนประภาเนี่ยไม่ได้ทำเลสเตอร์ซิตี้ต่อผมจะยังเชียร์ไหม ผมบอกผมตอบได้ชัดเลยว่าผมเชียร์ต่อนะครับ ผมจะเชียร์จนกว่าสโมสรไม่เอาผมอะหรือจนกว่าที่สโมสรยุบหรือ จนกว่าผมตายอะ till I die อะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวผม พร้อมนะครับที่จะ support Leicester City นะครับถึงแม้ว่า คือไม่ได้บอกว่าชุดที่มีอยู่เนี่ยที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้บอกว่าชุดที่มีอยู่ไม่ดีทุกคนแล้วก็ไม่ได้บอกว่าจะยอมแพ้ไม่สู้ด้วย ก็สู้ดิสู้นะครับนะสู้นะครับคือสู้ตายแต่ด้วยขุมกำลังด้วยอะไรหลายๆอย่างปัจจัยภายนอก factor มันสู้ยาก กับ top seven นะมีอย่างเวสต์แฮมอีกที่ไม่ได้พูด อ่ะเนี่ยหลายทีมถูกไหม นะครับแต่ ก็อยากจะบอกให้ทุกท่านว่า เราสู้ก็จริง เราสู้ตายก็จริงไม่ยอมแต่ เราให้ทำใจไว้นิดนึงนะ ไม่คาดหวังมากก็ไม่ไม่ผิดหวังเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ แต่ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยมันอะไรก็เกิดขึ้นได้ตลาดยังไม่ปิดเพราะฉะนั้นรอตามกันต่อไปทุกคน ผมก็จะเชียร์แบบทุกท่านสู้ครับ Fox Never Quit ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ นะ